สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Asean Insight กับดร.สุกิต เอื้อมหเจริญครับสัปดาห์นี้ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนิดหนึ่งครับคือว่าคำตอบของคำว่าสำคัญที่สุดของในการทำภาคการเกษตรของอาเซียนเราเองเนี่ยก็คือแรงงานครับ แรงงานมีความสำคัญอย่างไรวันนี้300 บาทมีผลกระทบต่อท่านไหมฮะผมคิดว่ามีแน่นอนครับแต่ในอนาคตจะมีผลกระทบยิ่งใหญ่มากขึ้นเพราะว่าในแรงงานของอาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเงินที่เราจะต้องจ่ายให้กับ แรงงานไร้ฝีมือครับก็เป็นลักษณะของแรงงานที่ต้องใช้แรงงานจริงๆไม่ได้ใช้สมองเพราะว่าสิ่งที่เราพบคือแรงงานที่จะเข้ามาทดแทนทางด้านแรงงานไร้ฝีมือเนี่ยของไทยเนี่ยมีเข้ามามากอย่างที่ทุกท่านทราบครับมีทั้งพม่านะครับมีทั้งเขมรนะครับลาวเริ่มเข้ามาบ้างแล้วและที่สำคัญที่สุดคือการเคลื่อนย้ายตอนนี้กำลังเข้ามาสู่ในภาวะการจัดระบบนะครับผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยความสำคัญที่สุดก็คือถ้าคนไทยจะต้องพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นแรงงานที่มีฝีมือแล้วก็สมองอันนี้สำคัญที่สุดคือ300 บาทจะไม่มีผลกระทบมากขึ้นเท่าไหร่ในขณะเดียวกันเรากลับมามองอีกด้านหนึ่งครับก็คือว่าเมื่อต้นทุนมันสูงขึ้นทุกคนก็จะต้องพยายามหาหลักของการลดต้นทุนฉะนั้น ประชาคมอาเซียนเองจะต้องมองถึงการส่งออกสินค้าภาคการเกษตรว่า 0% หรือเปล่าอันนี้สำคัญครับเพราะว่าในความตกลงด้านการสินค้าอาเซียนเองหรือเราเรียกว่า ATIGA หรือ ASEAN Trade in Goods Agreement เนี่ยเขามีพูดถึง 6 ประเทศแรกนะครับก็คือมีไทยอินโดมาเลสิงคโปร์บรูไนและฟิลิปปินส์ครับภายในปี 2553 ซึ่งก็จะต้องเหลือ 0% ของสินค้าในหมู่ที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรซะส่วนใหญ่และภาคปศุสัตว์แต่อีก 4 ประเทศที่กำลังเข้ามานะครับก็คือพม่าเมียนมานะครับลาวกัมพูชาเวียดนามเนี่ยภายในปี 256 เขาต้องลดภาษีครับแต่เชื่อไหมครับว่ามันยังมีบางส่วนที่ต้องเหลือเอาไว้เป็นในส่วนที่ประมาณสัก 5% เนี่ยไม่ให้มีผลกระทบนะครับผมคงเริ่มจากสินค้าที่อ่อนไหวให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับก็คือว่าบรูไน มีกาแฟแล้วก็ชา กัมพูชาลาวมาเลนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสัตว์ปีกสัตว์มีชีวิตนะครับเนื้อปลากล้วยไม้สัตว์บงสัตว์ปีกเครื่องในมีผักบ้างเช่นผักสดมันสำปะหลังมันเทศต่างๆนะครับและก็มาที่เมียนมาเองนะครับเป็นพวก ถั่วลันเตานะครับกาแฟที่ไม่ได้คั่วชาเขียวลังไหมผ้าดิบอะไรพวกนี้นะครับฟิลิปปินส์เองก็คงเกี่ยวข้องกับสัตว์ปีกแล้วก็มันสำปะหลังพวกการเกษตรเป็น main หลักเช่นข้าวโพดด้วยแล้วก็มีทั้งน้ำตาลนะครับเวียดนามก็เหมือนกันครับอยู่ในประเภทสไตล์เดียวกันก็คืออยู่ในละแวกพวกนี้แต่ไทยครับท่านฟังดีนะครับไทยจะมีอยู่4รายการสำคัญก็คือไม้ตัดดอกมันฝรั่งกาแฟแล้วก็เนื้อมะพร้าวแห้งครับนี่คือ4ตัวที่บางท่านไม่มีทางรู้เลยครับว่า 5% ตรงนี้มีความสำคัญอย่างไรในการควบคุมนะครับท่านผู้ชมครับเรายังมีสินค้าอีกประเภทหนึ่งคือสินค้าอ่อนไหวสูงหรือ High Sensitive List ครับวันนี้มีอินโดมาเลและฟิลิปปินส์ครับที่เขาพยายามจะต้องดูเรื่องข้าวนะครับจาก 30 ลดเหลือ 25 ภายในปี 2558 น้ำตาลของเขาเองในอินโดเนี่ยจาก 30-40% เหลือประมาณ 5-10% ในปี 258 เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับมาเลครับข้าวเขาลดจาก 40 มาเหลือ 20% ในปี 253 ที่ผ่านมา แล้วก็ฟิลิปปินส์ข้าวเหมือนกันครับปัจจุบัน 40 มีโควต้า 367,000 ตันนะครับจะลดให้เหลือ 35% ในปี 258 ฉะนั้นข้าวและน้ำตาลใน 3 ประเทศสำคัญนี้ท่านต้องดูความเคลื่อนไหวดีๆครับเพราะมีส่วนผลกระทบต่อเรา คำถามสำหรับวันนี้ครับมีประเทศอะไรบ้างที่อยู่ในสินค้าอ่อนไหวสูงครับ3ประเทศครับรีบตอบมานะครับ 0816495656 ครับท่านตอบมาแล้วท่านก็จะได้รับหนังสือบันทึกการเดินทางอาเซียนครับฉบับปรับปรุงใหม่ด้วยของกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศในนี้มีทั้งเครื่องดนตรีนะครับมีทั้งอาหารมีการแต่งกายมีธงชาติมีโอ้ข้อมูลดีมากครับรีบส่งมานะครับเพราะท่านจะได้รับหนังสือฉบับนี้ฉบับเดียวเท่านั้นนะครับแล้วพบกับ Asean Insights กับดร.สุกิต เอื้อมหเจริญในสัปดาห์หน้านะครับพบกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ก็ต้องลาจากกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมคะอย่างไรก็ตามค่ะติดตามกันมาทุกๆสัปดาห์เรามีสาระมีความรู้มีสิ่งใหม่ๆให้ได้รับชมกันในบรรยากาศของการเป็นอารมณ์ดีๆและต้องขอขอบพระคุณกระทรวงการต่างประเทศและหาดบ้านดินนะคะคุณผู้ชมคะติดตามกันมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะถ้ามีอะไรติชมอย่าลืมนะคะมี Facebook ของเราค่ะ Thailand Corridors และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ